ดังปลากล้ือด้วยไปนองเมื่อวานหมูก่อรนี่แห้งพอาตายฝนบ่ามาฝนมาเมื่อคืนนี่ตัง้งข้อขบออกไปแหวกเขเรยกุันปลากล้วยบ่ามาเอาหยาให้มันเนาะเจ้าของโกนกล้ืนนอเนาะ

เลยหอมบ้าอนไรเจ้เดร์ดเ้าตัวเจ้าตัวือ่นมาขึ้นนี่กกเส้นมากกบคนมาๆละตายแห่งยุบโผล่ก็ตกกระสอบไปแสะ ้ากล้วยพี่น้องภา้วยใสเบิ้งมาผู้ใดขอมาเบิ้งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้เลยค่ะเด้อกำลังใจกันได้ค่ะเด้อให้กำลังใจให้กันได้ค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์นะได้ค่ะเด้อฝนเพิ่งตกหมุกเครื่นี่แหละแบบ ตกแห้งนะจักน้อยแระสันตายเลยนี่ตายเองเส้นเลยคนสันตายเองเส้นเลยโอ้ยขนกระหอนุนขีงวงขี่ค้ายมาใส่ไม่แต่เขียวเบิ้มมันลดเลย ลูกยหยาเส้เงามันก็เขียวรถเป็น,น,นอ,อย่างนี้ยไปหยาไปด้วยฮัลโหองกณนห้อง ก็่วยกับกายเดียร์อ๋อมาสองตัวก็ไล่กัดนกที่ป่านี้อ๋อนะมากัดนกมาไล่กัดนกเราขอว่าไม่ปีกไล่กัดนกโอ้ยเป็นข้าว่า้หมาเนี่ไม่มีท่านนกปีก แดดทนไดยหลายที่น้องกองายเอยแอแต่โคตรเด็บูขนาด็นตัวกขึ้นแต่วิ่งบสามใบสี่อะไรยังแดดว่าสั่นแดดกับบปลาหนี่ผู้ใดปวดโคตรแอกเลยนักขายปลากปวยเออ แม,ม่ไหมมาสองตัวมาไล่น,ไนกไหมมาจะของมันมีปีดมาหาไล่นกกัดนกไหมหยึดผาบราจโอนยมาก็ได้ยึดไปช่วยพี่ thì có nắp cái nào cũng cái sông cái phần phần anh em ở cái hôm ở cái, cái ngon hôn ta, kiền, ta sẽ có phấn rang điều hai หลายเต็กคนเยอมากอยานัอน็นจังไลยน,นถูกคนมาขึ้นเป็นป่วยก็ได้ก็เขียวก็ืึนขึ้น,น,ขขขขน,นเป็นต,ตูกระตายก็พับ้าอ่อ,อ,อน เอะไรนี่คนนคขะนะอมันหอนแห่ไดเขามากดไลตุดแช่กันกับเขาให้สูบให้มาลำให้ด้วยแล้วค่ะเด้อมกันนั่งใจให้กันแลกกันอย่าเสียหายคิปใหม่มาให้เบิ่งนนะคขะนอแ่นิลข่าววัสดีค่ะ